แบตเตอรี่ DIY ตอนที่ 2 การดูแลรักษาแบตเตอรี่ หากพูดถึงการดูแลรักษาสภาพแบตเตอรี่ เชื่อว่าหลายคนคงคิดว่าเป็นงานที่ทำเองไม่ได้ เพราะจำเป็นต้องให้ช่างเปิดห้องเครื่อง ไขน็อต แล้วยกเอาแบตเตอรี่ออกมาเท่านั้น แต่ความจริงแล้ว การดูแลรักษาสภาพแบตเตอรี่ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากขนาดนั้น และใครก็สามารถทำเองได้ที่บ้าน เพียงทำตาม 2 ขั้นตอนง่ายๆ ได้แก่ การตรวจเช็คอายุของแบตเตอรี่ และการดูแลรักษาความสะอาดของแบตเตอรี่ ขั้นตอนที่ 1 การตรวจเช็คอายุของแบตเตอรี่ ซึ่งมีวิธีแตกต่างกันไประหว่างแบตเตอรี่แบบ maintenance free และแบตเตอรี่แบบ conventional สำหรับแบตเตอรี่แบบ maintenance free จะมีช่องตาแมวสำหรับเช็คสถานะของแบตเตอรี่ติดอยู่ ถ้ามีการใช้งานติดต่อกันนานๆ หรือมีการ overcharge ระดับน้ำกลั่นอาจลดลงต่ำสุดทำให้สัญญาณสีที่ตัวชี้เป็นสีขาว หรือถ้าระดับน้ำกลั่นลดลงมากๆ ตัวชี้อาจเปลี่ยนเป็นสีแดง ส่วนแบตเตอรี่แบบ conventional นั้น บางรุ่นก็มีช่องตาแมวเช่นกัน แต่ส่วนใหญ่จะต้องอาศัยการดูปริมาณน้ำกลั่นในแบตเตอรี่เป็นหลัก ซึ่งผู้ใช้รถสามารถตรวจสอบได้เองทุกอาทิตย์ หรือทุกครั้งที่ล้างรถ ด้วยวิธีการง่ายๆ ดังนี้ 1. เปิดช่องเซลล์แต่ละช่องบนแบตเตอรี่เพื่อตรวจดูระดับน้ำกลั่น ถ้ามองไม่เห็นให้ใช้ไฟฉายส่องจากด้านหลังของแบตเตอรี่ 2. ตรวจสอบว่ามีช่องเซลล์ใดที่มีระดับน้ำกลั่นต่ำกว่าเส้น lower level หรือไม่ 3. เติมน้ำกลั่นในช่องเซลล์ทั้งหมดให้อยู่ในระดับ upper level พอดี ซึ่งเป็นระดับที่ทำให้น้ำกรดในแบตเตอรี่มีความเข้มข้นพอเหมาะ สามารถเก็บกำลังไฟได้ดี และยังเป็นการช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ได้อีกด้วย 4. ปิดฝาช่องเซลล์แต่ละช่องให้แน่น เมื่อตรวจสอบอายุการใช้งานของแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการดูแลรักษาความสะอาด ซึ่งแบตเตอรี่ทั้งแบบ maintenance free และแบบ conventional จะมีวิธีการทำความสะอาดเหมือนกันดังนี้ 1. ใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดที่ตัวแบตเตอรี่และขั้วแบตทั้งขั้วบวกและขั้วลบให้สะอาด 2. หากมีขี้เกลือจับที่ขั้วแบตเตอรี่ให้ใช้น้ำร้อนประมาณ 70 องศา ราดลงไปที่ขั้วแบตเตอรี่ 3. เช็ดแบตเตอรี่ให้แห้ง ใช้แปรงหรือกระดาษทรายขัดที่ขั้วแบตเตอรี่ แล้วทาจาระบีบางๆ เพื่อป้องกันขี้เกลือกลับมาจับที่ขั้วแบตอีกครั้ง สิ่งที่ต้องระวังไว้เสมอ ไม่ว่าจะระหว่างตรวจสอบอายุของแบตเตอรี่ หรือระหว่างทำความสะอาดแบตเตอรี่ก็คือ ห้ามจับที่ขั้วบวกและขั้วลบของแบตเตอรี่พร้อมกันโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้ไฟฟ้าเดินครบวงจร จนเกิดการช็อต ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ และด้วยขั้นตอนง่ายๆเหล่านี้ ผู้ใช้รถทุกคนก็สามารถดูแลรักษาแบตเตอรี่ให้มีสภาพดี และมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้นได้ง่ายๆ ด้วยตัวเอง แบตเตอรี่ DIY เรื่องแบตเรื่องง่าย เรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง